คุณผู้ชมคะมีรายงานอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายสามโมงค่ะเป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลักแล้วไปชนขอบสะพานต่างระดับอ่อนนุชตกลงมา
อุ้ย
ขวางทางรถไฟแบบนี้ค่ะ คนขับเสียชีวิตนะคะ
โอ
นี่คือช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะคะรถบรรทุกตกจากสะพานต่างระดับอ่อนนุชถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าบางปะอินตกลงมาแล้วขวางทางรถไฟสายตะวันออกระหว่างสถานีลาดกระบังทับช้างตัวรถกับตู้คอนเทนเนอร์เสียหาย
้
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเข้าไปช่วยคนขับนะคะแต่ว่าเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นสะพานข้ามทางรถไฟตัวรถเนี่ยกีดขวางทางนะคะก็เลยต้องประกาศปิดทางตอน สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีเพราะฉะนั้นรถไฟขบวนสามเก้าศูนย์รอเปิดทางอยู่ที่สถานีลาดกระบังนะคะตอนนี้นะคะในสถานีรถไฟบ้านทับช้างก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมกำลังจะเดินทางด้วยรถไฟสายตะวันออกและต้องผ่านสถานีบ้านทับช้างลาดกระบังก็ขอให้เผื่อเวลาและเตรียมแผนสำรองด้วยนะคะรถบรรทุกหล่นลงมาแล้วมันขวางทางอยู่เขากำลังเคลียร์เส้นทางกันอยู่ค่ะ
นี่คนใช้บริการรถไฟกลับบ้านตอนเย็นๆเส้นทางนี้เยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อ่ะพิจารณาเส้นทางกลับบ้านใหม่ด้วยนะครับเย็นวันนี้ฮะ